ดูดวงชาวราศีเมษ ระวังคนขี้โกหก หลอกไม่ยอมหยุด ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี มีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลแต่ว่าก็ระวังคนขี้โกหก เข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับตกปีศาจหมู่มารนางปีศาจทำเป็นส่งมอบถ้วยทอง ก็คือว่า นะครับคนร้าย จะทำเป็นคนดี จะทำเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่าน เพราะฉะนั้นพูดยังไงเขาก็ไม่พูดความจริงท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นเพราะว่ามันเป็นในสันดาน นะครับผมจากอดีตชาติสิ่งเหล่านี้เราเกิดในโลกมนุษย์ที่เจอกับอสุรกายนะผม สูตรผีปีศาจวิญญาณต่างๆเทวดาพรหมชั้นฟ้านะครับลงมารวมตัวอยู่ในโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษต้องอยู่ให้เป็นระวังคนขี้โกหกขี้ฮก นะครับขี้พกลม ครับ ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจะส่งมอบบุญกุศลวาสนาให้แก่ท่านท่านอย่าคิดว่ามีอะไรได้ฟรีๆในโลกนี้ ไม่มีหรอกครับ ครับนอกจากท่านเจอผู้มีบุญมอบเมตตาให้จริงๆนะครับแต่มันน้อยครั้งที่จะได้ครับหรือว่าครั้งนี้ท่านจะได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาถ้าตกหลอกไม่ยอมหยุดก็ต้องระแวดระวัง พระราชาส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รับโอกาสมีข่าวดีเข้ามาไม่หยุดหย่อน การที่ท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหัดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียทำตามแบบแผนตุลาการดวงชะตาจะเปิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสชิงไหวชิงพริบเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้าถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายในสิ่งที่ใช่ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนตกตำแหน่ง สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ตกตำแหน่งความรักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งเดอะฟูล นะผมจะมีคนประจบประแจง นะผมการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะได้ออกเดินทางไกล ไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นไปเจอคนที่ใช่ไปเจอคนที่ส่งบุญกุศลวาสนาไปเจอสิ่งดีๆอย่าไปอยู่ใกล้คนขี้โกหก Hermit เกิดขึ้นส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จให้ท่านวางแบบแผนประเพณีไว้ล่วงหน้าอย่าทำเรื่องเล่นๆครับสองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตามันจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีคนขี้หก นะครับขี้หกขี้หก ครับระวังให้ดีนะครับท่านจะได้พบเจอกับเรื่องราวๆเก่าๆเรื่องราวเก่าๆเรื่องซ้ำๆซากๆนะผมใครอยากจะเจอเรื่องแบบนี้ล่ะไม่มีใครอยากเจอหรอกครับ เพราะว่าราชสีห์จะมานอนซบตักผู้มีบุญกุศลวาสนาอย่างท่านท่านควรที่ต้องหลีกหนีไปไกลแต่กว่าจะมาทำไมท่านพี่มาช้าจังหรือท่านน้องมาช้าจังพี่จะไปนะไปสู่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสถานที่เจริญแล้ว การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ส่งมอบถ้วยทอง การปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองการพลิกตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จ ครับผมการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังไม่พูดเล่นจึงคบกับคนขี้โกหกไม่ได้ นะผมเขาเรียกว่าศีลเสมอกัน นะครับคนศีลเท่านี้จะไปคบกับศีลเท่านี้มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเป็นผู้สูงส่งยิ่งนัก การยืนหยัดเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพหลากหลายตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปไหนมาไหนให้ก้มหัวเข้าไว้นะครับยกมือไหว้นะเป็นเรื่องปกติ นะครับของชาวราศีเมษก็คืออะไรครับ นะครับผมเป็นคนมีศักดิ์ศรีไงครับยกมือไหว้คนอื่นนี่มีศักดิ์ศรีนะครับ นะครับผมท่านไปไหนน้ำตาแข็งกระด้างผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยกราบไหว้ นะครับผมอันนั้นไม่มีศักดิ์ศรีนะครับเป็นคนที่นะครับน่าสงสารขึ้นมาทันทีทันใดเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้เป็นนะครับเราต้องเข้าใจให้ถูกนะ ครับผมจะเข้ามาสิ่งต่างๆจะเข้ามาครอบงำจิตใจของท่านไม่ได้นะครับ นะครับเรื่องดวงชะตานะครับเรื่องวรรณะมีนะครับสำหรับสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นโลกมนุษย์นะครับผมมีไหมนะครับสำหรับเรื่องราวเร้นลับมีนะครับ นะครับท่านจะทำตามแบบแผนนะครับผมจะต้องคิดให้ดีไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะว่าในโลกแห่งวิญญาณ นะครับผมอายุไม่เท่ากันท่านตายมากี่ปีแล้ว100ปีนะครับท่านตายมากี่ปีแล้ว300ปีนะครับท่านคิดหรอว่าวันนะเขาจะเท่ากัน นะครับอายุไม่เหมือนกันแล้วนะครับ300ปีกับคนปัจจุบันจะคิดเหมือนกันหรอครับไม่เหมือนกันนะครับ นะครับผมถ้าเป็นสมัยนะครับจักรวงศ์เลยนะตามละครนะครับละครไทย บอกได้เลยนะเขาถือดาบตั้งขึ้นประหารท่านเลยนะครับผมสมัยยุคเมื่อ 2,000 3,000 ปีอย่างนั้นนะครับสมัยโบราณนะครับคงไม่ถึง 3,000 ปีนะหมอซันก็พูดยาวไปเลย นะครับประมาณ100กว่าปี500ปีแล้วกันประมาณนี้นะครับผม3,000 ปีคงยุคหินแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับจัดหนักจัดเต็มเราเป็นผู้มีอารยธรรมอยู่ให้เป็นนะครับรับฟังดูดวงชาวราศีเมษต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษในด้านการงานคุณจะพบกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจและท้าทายความสามารถของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นและมีพลังงานเต็มเปี่ยมนี่เป็นโอกาสดีที่จะริเริ่มโครงการใหม่หรือนำเสนอไอเดียของคุณต่อผู้บังคับบัญชาความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการยอมรับแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้ทำให้คุณรับงานมากเกินไปจนไม่สามารถจัดการได้ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอาจเกิดความขัดแย้งหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในทีมนี่เป็นโอกาสที่ดีในการฝึกทักษะการสื่อสารและการประนีประนอมการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและหาจุดร่วมจะช่วยให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมคุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจหรือมีโอกาสในการสัมภาษณ์งานควรเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงจุดแข็งของคุณออกมาอย่างมั่นใจ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความสามารถและสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แต่ควรระวังเรื่องการจัดการเวลาและความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมษมีแนวโน้มที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเช่นกัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจเป็นจากการทำงานล่วงเวลางานพิเศษหรือการได้รับโบนัสนี่เป็นโอกาสดีในการเก็บออมหรือลงทุนแต่ควรระวังไม่ให้ความรู้สึกมั่นคงทางการเงินนี้นำไปสู่การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเหล่านี้ สำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการศึกษาและวางแผนการลงทุนระยะยาวแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอาจเป็นประโยชน์ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้จากแหล่งที่ไม่คาดคิดอาจเป็นการได้รับมรดกการถูกรางวัลหรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามควรใช้เงินอย่างรอบคอบและวางแผนการใช้เงินในระยะยาว โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการจัดการการเงินและวางแผนอนาคตทางการเงินการสร้างวินัยในการใช้จ่ายและการออมจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นและมีแรงจูงใจในการเรียนสูงนี่เป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นโครงงานใหม่หรือเริ่มศึกษาหัวข้อที่คุณสนใจความอยากรู้อยากเห็นของคุณจะนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆที่น่าสนใจ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆคุณอาจรู้สึกว่ามีงานหรือการบ้านมากเกินไปการวางแผนและจัดลำดับความสำคัญจะเป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้คุณจัดการกับความท้าทายนี้ได้ สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการทบทวนและเตรียมตัวความจำของคุณจะดีเป็นพิเศษทำให้สามารถจดจำข้อมูลได้ดีแต่ควรระวังไม่ให้เครียดจนเกินไปการพักผ่อนที่เพียงพอและการออกกำลังกายจะช่วยให้สมองปลอดโปร่งและพร้อมสำหรับการเรียนรู้ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรหรือการแข่งขันทางวิชาการการเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีในการสร้างเครือข่ายกับผู้ที่มีความสนใจคล้ายกัน โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองการเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆและการลงมือทำอย่างจริงจังจะนำไปสู่ความสำเร็จในการศึกษาของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆแต่สม่ำเสมอคุณอาจพบว่าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำหรือแนะนำลูกค้าใหม่ให้นี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและขยายฐานลูกค้าของคุณ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการแข่งขันกับคู่แข่งคุณอาจต้องปรับกลยุทธ์การตลาดหรือนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้าการใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือการตลาดดิจิทัลอาจช่วยเพิ่มการรับรู้ของแบรนด์และดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าหรือส่งออกเดือนนี้อาจมีโอกาสในการขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ๆแต่ควรศึกษาข้อมูลและกฎระเบียบต่างๆอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอาจมีการสั่งซื้อในปริมาณมากหรือได้ลูกค้ารายใหญ่อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการจัดการสต็อกสินค้าและการส่งมอบให้ทันเวลาการรักษามาตรฐานคุณภาพและการบริการจะช่วยรักษาความพึงพอใจของลูกค้าในระยะยาว โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการพัฒนาธุรกิจและเพิ่มยอดขายแต่ต้องอาศัยความพยายามและการวางแผนที่ดีการให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เลขนำโชค สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้เลขนำโชคที่ควรให้ความสนใจได้แก่ 1 4 7 13 และ 25 ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกถึงพลังแห่งความรักที่เข้มข้นขึ้นแต่ก็อาจมีความท้าทายบางอย่างที่ต้องเผชิญร่วมกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่ช่วงที่มั่นคงและลงตัว แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเกิดความรู้สึกจำเจหรือขาดความตื่นเต้นในความสัมพันธ์นี้เป็นโอกาสดีที่คุณและคู่ของคุณจะได้สร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆร่วมกันเช่นการวางแผนท่องเที่ยวการเรียนรู้ทักษะใหม่ด้วยกันหรือการทำโครงการร่วมกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน ในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากความเห็นที่ไม่ตรงกันหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดสิ่งสำคัญคือการรับฟังกันและกันอย่างเปิดใจและพยายามมองปัญหาจากมุมมองของอีกฝ่ายการแก้ไขปัญหาร่วมกันด้วยความเข้าใจและอดทนจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนทางการเงินการซื้อบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัวการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับเป้าหมายและความฝันของแต่ละคนจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับอนาคต อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวงหรือการควบคุมที่มากเกินไปซึ่งอาจเป็นลักษณะเด่นของชาวราศีเมษการให้อิสระและความไว้วางใจแก่กันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสและความตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างได้มากเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นและพร้อมที่จะออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือแม้แต่การลองใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันและเกิดการพูดคุยที่น่าสนใจ ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสได้พบกับคนพิเศษที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นและความหุนหันพลันแล่นซึ่งเป็นลักษณะเด่นของชาวราศีเมษทำให้คุณด่วนตัดสินใจหรือเร่งรีบความสัมพันธ์มากเกินไปการใช้เวลาทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าความรู้สึกนั้นเป็นของจริง ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะแสดงความรู้สึกกับคนที่คุณสนใจแต่ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความก้าวร้าวหรือการกดดันอีกฝ่ายมากเกินไปการแสดงความสนใจอย่างจริงใจและให้เวลาอีกฝ่ายในการตอบสนองจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงในระยะยาว สำหรับชาวเมษที่เพิ่งผ่านความผิดหวังในความรักมาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเยียวยาจิตใจและเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตการให้เวลากับตัวเองและทำในสิ่งที่คุณรักจะช่วยให้คุณกลับมามีพลังและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะพบรักใหม่หรือยังคงโสดสิ่งสำคัญคือการรักและเข้าใจตัวเองก่อนการใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและทำความเข้าใจกับความต้องการที่แท้จริงของคุณจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม โดยสรุปไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยพลังและโอกาสในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจและการให้เวลากับความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตรักจงเชื่อมั่นในตัวเองและพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับความรักไม่ว่าจะเป็นความรักที่มี อยู่แล้วหรือความรักที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณ